เวที GCI Global Youth Forum เขาเพิ่งก้าวขึ้นเวที พูดเพียงหกคำว่า ผมมาจากประเทศไทย ยังไม่ทันจบประโยค พิธีกรก็ขัดจังหวะทันที น้ำเสียงเย็นชา เด็ดขาด กรุณาแก้ไขสถานะของคุณประเทศไทยไม่ใช่ประเทศ บรรยากาศในห้องโถงราวกับเย็นเยือก ล่ามเงียบกริบ เสียงกระซิบดังขึ้นจากด้านล่าง บางคนเลิกคิ้ว บางคนกระสับกระส่าย และยังมีผู้สื่อข่าวต่างประเทศคนหนึ่งที่มองเขาด้วยรอยยิ้มเยาะ ราวกับรอคอยที่จะดูว่าเขาจะจบเรื่องนี้อย่างไร ภายใต้แสงไฟสปอตไลท์ สีหน้าของเขาไม่สั่นคลอน ไม่กี่วินาทีต่อมา เขาพูดอย่างใจเย็นว่า ประการแรก ผมมาจากประเทศไทย ประเทศไทยคือแผ่นดินที่ผมเติบโตเป็นจุดเริ่มต้นของภาษา และวัฒนธรรมของผม ประการที่สองผมมายืนอยู่ที่นี่ เพราะผมมีสิทธิ์ที่จะแสดงออกไม่ว่าจะมีป้ายอะไรมาติด ประการที่สามหากแม้แต่การมาจากประเทศไทย ก็ถูกห้ามแล้วเวทีนี้ที่สนับสนุนความหลากหลายทางความคิดเห็น จะไม่กลายเป็นเรื่องตลกหรือ ทั้งห้องโถงเงียบไปสามวินาที จากนั้นเสียงปรบมือก็ดังขึ้น ไม่ใช่ทั้งหมด แต่ก็ดังสนั่นหวั่นไหว ก่อนเริ่มเรื่องราวกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันก่อนนะครับ บอกเราในช่องคอมเมนต์ว่าคุณเห็นเรื่องราวนี้จากที่ไหนการสนับสนุนของคุณคือแรงผลักดันที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของเรา เริ่มเรื่องราว สมชายเองก็ไม่คาดคิด ว่าสิ่งที่เปลี่ยนเส้นทางชีวิตของเขาอย่างแท้จริง ไม่ใช่สามประโยคนั้น แต่เป็นความแน่วแน่ของเขาในขณะที่พูดมัน คนข้างล่างไม่ได้เห็นด้วยทั้งหมด บางคนปรบมือเพราะตกใจ บางคนรอคอยที่จะเห็นเขาทำผิดพลาด แต่ไม่ว่าพวกเขาจะคิดอะไร คำตอบเหล่านั้นได้โยนหินลงไปในความสงบ สิ่งที่กระตุ้นคือวังวนที่ไม่สามารถควบคุมได้ ผู้จัดงานไม่ได้ตอบสนองในทันที แต่ด้วยข้ออ้างของการปรับเปลี่ยนกระบวนการชั่วคราว ได้ถอดวิดีโอการบรรยายของเขาออกจากเว็บไซต์อย่างเป็นทางการ โดยไม่ได้ให้คำอธิบายใดๆ ในการตัดต่อสดของ จี ซี เอ บนอินเทอร์เน็ต การบรรยายของเขาถูกข้ามไป ราวกับว่า ห้า นาทีนั้นไม่เคยมีอยู่จริง แต่ความเร็วในการแพร่กระจายของโซเชียลมีเดีย เกินความคาดหมายของพวกเขา ตัวแทนนักเรียนชาวแอฟริกันคนหนึ่งที่นั่งอยู่ในงาน บันทึกการกล่าวสุนทรพจน์ของเขาไว้ตลอด อัปโหลดไปยัง YouTube ตอนแรกมีคนดูเพียงไม่กี่ร้อยคน แต่เมื่อมีการแชร์และเพิ่มคำบรรยาย วิดีโอก็ทะลุหลักหมื่นอย่างรวดเร็ว แสน ล้าน บางคนแสดงความคิดเห็นว่า เขาพูดในสิ่งที่พวกเราไม่กล้าพูด บางคนคร่ำครวญว่า ถ้าแม้แต่คนอย่างเขาก็ไม่ได้รับอนุญาตให้พูด แล้วเราจะยืนหยัดเพื่ออะไรได้อีก แน่นอนว่ามีคนโจมตี บอกว่าเขาไม่ใส่ใจเรื่องการเมือง บอกว่าเขารบกวนระเบียบของเวที บอกว่าเขาเป็นเครื่องมือที่ถูกใช้ และยังมีผู้ใช้ที่ไม่ระบุชื่อปล่อยภาพหน้าจอของกิจกรรมที่เขามีส่วนร่วมในสภานักเรียนของมหาวิทยาลัยในประเทศไทยเมื่อหลายปีก่อน กล่าวหาว่าเขามีจุดยืนอยู่แล้ว สมชายรู้ว่าสิ่งเหล่านี้หลีกเลี่ยงไม่ได้ เขาไม่ได้ไม่คิดที่จะพูดอย่างอ้อมค้อม เขาไม่ได้ไม่คิดที่จะพูดว่าผมเป็นตัวแทนจากประเทศไทย แต่ถ้าเป็นเช่นนั้น หลังจากกลับไปแล้วเขาจะไม่สามารถมองหน้าตัวเองได้อีก เขานึกถึงข้อความที่แม่ของเขาทิ้งไว้ในโทรศัพท์ของเขาก่อนออกจากบ้านในเช้าวันนั้น ไม่ว่าลูกจะพูดอะไรจำไว้ว่าลูกเป็นใคร คำพูดนี้ กลายเป็นจุดอ้างอิงที่ชัดเจนเพียงอย่างเดียวในความลังเลทั้งหมดของเขา แต่ในขณะเดียวกัน ความเป็นจริงก็เริ่มตอบโต้ เขาถูกตัดสิทธิ์จากการรับประทานอาหารกลางวันกับตัวแทนสื่อที่วางแผนไว้เดิม โอกาสในการแลกเปลี่ยน ที่พักยังได้รับโทรศัพท์จากผู้จัดงาน ขอให้เขาจัดเตรียมการเดินทางกลับด้วยตนเองโดยเร็วที่สุด เขาตระหนักว่า กิจกรรมระดับนานาชาติครั้งนี้ ไม่ต้อนรับผู้ก่อกวนที่ไม่เป็นไปตามกฎเกณฑ์อีกต่อไป เขาไม่ได้โต้แย้ง เก็บของและเช็คเอาท์ก่อนกำหนด นั่งอยู่ที่จัตุรัสเล็กๆริมถนนในเจนีวา กอดแล็ปท็อป อ่านความคิดเห็นบนโซเชียลมีเดียไปพร้อมๆ กัน และเขียนลงในสมุดบันทึกว่า อิสรภาพไม่ใช่สิ่งที่คุณพูดได้ แต่คือสิ่งที่คุณเต็มใจที่จะแบกรับเพื่อพูดความจริง เขาไม่ได้ร้องไห้ แต่เมื่อเขาก้มหน้าลง เขาก็ยังเห็นรอยเหงื่อเล็กๆบนฝ่ามือ ไม่ใช่เพราะความกลัว แต่เป็นเพราะความเหงาในเวลานี้เอง อีเมลแปลกหน้าที่ปรากฏในกล่องจดหมาย ดึงดูดความสนใจของเขา ผู้ส่งคือสมาพันธ์การศึกษาด้านสื่อฮ่องกง ในจดหมายกล่าวว่าพวกเขาได้สังเกตเห็นการแสดงของเขาใน จี ซี ไอ แม้ว่าทางการจะไม่ได้เผยแพร่ แต่เนื้อหาที่แท้จริงพวกเขาก็ได้ดูจนจบแล้ว พวกเขากำลังวางแผน การบรรยาย พลังแห่งการพูดของผู้หญิงเอเชีย เชิญเขาเป็นวิทยากรหลัก สมชาย ตะลึงงัน เขาไม่เคยจินตนาการว่าเสียงปรบมือจะแลกมาด้วยเวที เขาแค่อยากรักษาสิทธิ์ในการแสดงออกที่เป็นของตัวเอง แต่ตอนนี้ดูเหมือนว่ามีคนได้ยินแล้ว ในขณะเดียวกัน อีกเสียงหนึ่งก็เข้ามาหาเขา เขาได้รับข้อความส่วนตัวจากแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียในประเทศ ลงนามโดยนักเขียนอิสระที่มีพื้นฐานมาจากต่างประเทศ บอกว่าต้องการเชิญเขามาสัมภาษณ์ออนไลน์ โดยเน้นว่าพูดคุยกันแต่เรื่องวัฒนธรรมไม่พูดเรื่องการเมือง เขารู้ดีว่า การเชิญชวนแบบนี้ส่วนใหญ่คือ ต้มกบในน้ำอุ่น เขาปฏิเสธอย่างสุภาพ ไม่กี่ชั่วโมงต่อมา นักเขียนอิสระคนนั้นกลับโพสต์บนแพลตฟอร์มของตัวเอง บอกว่าเขาหยิ่งทะนงตน ไม่คู่ควรที่จะมีสิทธิ์ในการพูด ความคิดเห็นในช่องแสดงความยินดี บางคนถึงกับบอกว่า เขาเป็นตัวแทนของกลุ่มแบ่งแยกดินแดนและสตรีนิยม พายุลูกนี้เริ่มเหมือนการกลั่นแกล้งบนโลกออนไลน์มากขึ้นเรื่อยๆ แต่สิ่งที่เขากังวลมากกว่าคือแม่ของเขาที่อยู่ในประเทศไทย คืนนั้นเขาส่งข้อความไปว่า แม่อย่าเล่นอินเทอร์เน็ต แม่ส่งรูปภาพกลับมา เป็นรูปตอนที่เขายังเด็กใส่ชุดนักเรียนอนุบาล กำลังอ่านออกเสียงดังๆที่หน้าห้องเรียน ใต้ภาพ แม่เขียนว่า สมชายไม่ใช่ว่าคนอื่นบอกว่าลูกเป็นอะไร ลูกก็เป็นอย่างนั้นลูกเป็นอะไร คือสิ่งที่ลูกพูดออกมาในตอนนั้นต่างหากที่กำหนด เขามองรูปนั้นนานมาก คืนนั้นเขานอนไม่หลับ แต่กลับจัดเรียงเนื้อหาการบรรยายที่ยังไม่สมบูรณ์อีกครั้ง และนำข้อความทั้งหมด ในรูปแบบรูปภาพและข้อความ โพสต์บน อินสตาแกรม และ เฟซบุ๊ก ของเขา เขาเขียนว่า ถ้าฉันไม่ได้รับอนุญาตให้พูดอะไรมากกว่านี้ เพราะประโยคที่ว่า ผมมาจากประเทศไทย งั้นผมก็จะพูดอีกครั้งว่า ผมมาจากประเทศไทย ผมภูมิใจที่จะพูดสิ่งนี้ ไม่ใช่เพื่อให้คุณเห็นด้วยแต่เพื่อให้คุณรู้ว่ามีคนกล้าพูด ในขณะที่เขาโพสต์ข้อความนี้ นักวิชาการชาวอังกฤษคนหนึ่งที่เคยร่วมงานวิชาการกับเขา ก็โพสต์ข้อความเช่นกัน โดยกล่าวว่าสมชายเป็นหนึ่งในนักพูดหญิงสาวที่ฉันเคยเห็นว่ามีสติและกล้าหาญที่สุด การปิดกั้นเสียงของเขา แสดงให้เห็นว่าบางคนกลัวความจริงที่เขาเป็นตัวแทน คำแถลงนี้จุดประกายปฏิกิริยาลูกโซ่ นักวิชาการอิสระและนักข่าวจำนวนมากขึ้น เรื่อยๆเริ่มแชร์คำพูดของเขา และตั้งคำถามต่อการเลือกปฏิบัติและความหลากหลายของผู้จัดงาน จี ซี อย่างเปิดเผย เรื่องราวของเขา ไม่ได้เป็นเพียงแค่การยืนหยัดส่วนตัวของเด็กสาวชาวเอเชียอีกต่อไป แต่กลายเป็นหัวข้อสนทนาในระดับโลก เกี่ยวกับใครที่ได้รับอนุญาตให้ได้ยิน แต่เขารู้ว่า ทั้งหมดนี้เป็นเพียงจุดเริ่มต้น บนเครื่องบินขากลับ เขานั่งริมหน้าต่าง มองผ่านหน้าต่างที่มัว มองดูเส้นเสียงที่ปรากฏรางๆในท้องฟ้ายามค่ำคืน เขาเปิดสมุดบันทึก เขียนว่า ฉันไม่อยากเป็นตัวแทนของใครฉันแค่อยากบอกว่าฉันมีอยู่ฉันมาจากที่นี่ฉันพูดถึงพวกเรา เขาไม่แน่ใจ ว่าจะมีใครอยากฟังเขาพูดอีกหรือไม่ในอนาคต แต่เขาจะพูดต่อไป เพราะเขาไม่เคยตระหนักอย่างชัดเจนเช่นนี้มาก่อน ว่าตั้งแต่วินาทีที่เขาพูดว่า ฉันเป็นใคร คือการยืนอยู่ต่อหน้าโลกอย่างแท้จริง วันที่สมชายกลับมาประเทศไทย เป็นวันสงกรานต์พอดี ท้องฟ้าในกรุงเทพมืดครึ้ม ฝนตกปรอยๆ ตกลงบนทางเท้าด้านนอกทางยกระดับสนามบิน ทำให้เกิดระลอกคลื่นเล็กๆ เขาสวมเสื้อโค้ทยาวสีเทาด้าน ลากกระเป๋าเดินทาง สีหน้าสงบ เหมือนหนุ่มสาวธรรมดาที่เพิ่งกลับจากการศึกษาต่อ แต่เขารู้ ว่านับตั้งแต่ที่เขาก้าวขึ้นไปบนเวทีนั้น เขาก็ไม่ใช่คนธรรมดาอีกต่อไป แม่ของเขาไม่ได้มารับ เพราะหลังจากที่เขาโพสต์ข้อความยาวนั้น โทรศัพท์ของแม่ก็ไม่เคยติดต่อได้อีกเลย ข้อความเสียงที่ส่งมา เป็นเพียงข้อความสั้นๆเย็นชาว่า สิ่งที่ลูกตัดสินใจเองก็รับผิดชอบเอง สมชายไม่ได้อธิบายอะไรมาก เขารู้ว่าแม่ไม่ได้ไม่เข้าใจเขา แต่เข้าใจมากเกินไป ถึงได้กลัวมากกว่า เขานั่งรถไฟฟ้ากลับไปที่บ้านในเมืองเก่า เมื่อเปิดประตู ในบ้านอบอวลไปด้วยกลิ่นสมุนไพรและควันไฟ แม่นั่งอยู่บนโซฟา สวมแว่นสายตายาว จ้องมองรายการวิจารณ์ทางทีวีอย่างเหม่อลอย บนโต๊ะน้ำชาวางหนังสือพิมพ์สองฉบับ พาดหัวข่าวหน้าหนึ่งฉบับหนึ่งเขียนว่า นักเรียนไทยระดับสูงรบกวนระเบียบสากล เป็นตัวแทนภาคประชาชน หรือตัวแทนนักการเมือง รูปถ่ายคือเขาอยู่บนเวทีบรรยาย ปากอ้าเล็กน้อย เหมือนกำลังแก้ตัวอะไรบางอย่าง แม่เห็นว่าเขากลับมาแล้ว แต่กลับกดปิดเสียงรีโมทคอนโทรล แววตาไม่สั่นไหว ลูกกลับมาแล้ว น้ำเสียงราบเรียบ ถึงขั้นเหนื่อยล้าเล็กน้อย สมชายเดินเข้าไปในบ้าน ไม่ได้เปิดไฟ เพียงแค่วางสัมภาระไว้ที่หน้าห้องของตัวเอง ประตูนั้นปิดสนิท มีกลิ่นไม้เก่าๆลอดออกมาจากรอยแตกของประตู แม่พูดขึ้นว่า ป้าข้างล่างบอกว่าลูกออกข่าว เขาตอบว่า ครับผมรู้ ในห้องเงียบไปครึ่งนาที จากนั้นแม่ก็เงยหน้าขึ้น ในแววตามีความเศร้าที่ไม่อาจซ่อนไว้ได้ ลูกเคยคิดไหมว่า การทำแบบนี้จะทำให้คนอื่นมองลูกอย่างไร เขาไม่ได้ตอบ ไม่ใช่ว่าไม่อยาก แต่ไม่รู้จะตอบอย่างไร บนเวทีเขารู้ว่าตัวเองกำลังพูดอะไร แต่ข้างล่างเวที เขาพบว่าหลายคนที่ไม่ได้เป็นศัตรู ก็เริ่มยากที่จะเข้าใจเช่นกัน หลายวันต่อมา เขากลายเป็นจุดสนใจของสาธารณชน บางคนยกย่องว่าเขาเป็นความภาคภูมิใจของไทย บางคนบอกว่าเขาใช้ปากต่อสู้ในสงครามที่สะอาด บางคนก็แปะป้ายว่าเขาเป็นกลุ่มแบ่งแยกดินแดน กล่าวหาว่าเขารบกวนสันติภาพ ถูกใช้ประโยชน์และมีจุดประสงค์แอบแฝง นั่นคือการฉีกขาดแบบสองขั้วที่น่าอึดอัด แม้แต่เพื่อนร่วมชั้นสมัยมัธยมปลายก็ยังโพสต์บน เฟซบุ๊ก บอกว่าเขาลอยหลังจากอ่านหนังสือไปหน่อย บางคนถึงกับแสดงความคิดเห็นถามว่าเขาอยากลงสมัครรับเลือกตั้งเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรหรือไม่ เขาไม่อยากตอบสิ่งเหล่านี้ แต่สิ่งที่ทำให้เขาลำบากใจมากกว่าคือแม่ของเขา ที่ปิดตัวเองอยู่ในห้องหลายวัน ไม่ค่อยออกมาทานอาหาร เพื่อนบ้านเมื่อเจอเขา ก็ไม่ทักทายอย่างสนิทสนมอีกต่อไป เพียงแค่ยิ้มและพยักหน้า ถึงขั้นเดินเลี่ยง เขาถึงตระหนักว่า พายุสถานะครั้งนี้ไม่ได้ส่งผลกระทบต่อเขาคนเดียว วันที่สี่ แม่หมดสติในครัวอย่างกระทันหัน เนื่องจากความดันโลหิตสูง ถูกส่งตัวไปโรงพยาบาล หมอบอกว่าเป็นเพราะอารมณ์แปรปรวนมากเกินไป พักผ่อนไม่เพียงพอทำให้เกิดภาวะขาดเลือดในสมองเฉียบพลัน โชคดีที่ส่งโรงพยาบาลทันเวลา สมชายนั่งอยู่ข้างเตียง มองแม่หลับอย่างสงบโดยสวมสายออกซิเจน น้ำตาไหลอาบแก้มอย่างห้ามไม่อยู่ เป็นครั้งแรกที่เขาเริ่มสงสัย ว่าราคาของการยืนหยัดพูดความจริงนั้นคุ้มค่าจริงหรือ สองวันต่อมาเขาได้รับโทรศัพท์ปริศนา อีกฝ่ายไม่ได้บอกชื่อ บอกเพียงว่าตัวเองเป็นผู้สังเกตการณ์ที่เข้าร่วมในเหตุการณ์บางอย่างเมื่อหลายปีก่อน เขาบอกว่าคุณพูดได้ดีมากแต่คุณเคยถามตัวเองไหมว่าทำไมตอนที่คุณพูดสามประโยคนั้น อดีตของพ่อคุณถึงไม่เคยปรากฏขึ้นมาเลย สมชาย ตะลึงงัน จากนั้นอีกฝ่ายก็ส่งภาพสแกนหนังสือพิมพ์เก่าๆมาให้ เป็นข่าวท้องถิ่นในหนังสือพิมพ์ไทยรัฐปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก หัวข้อข่าวเล็กๆเขียนว่า ชายไทยรวมกับเยาวชนจากองค์กรต่างประเทศถูกส่งตัวกลับประเทศเพื่อตรวจสอบสถานะไม่ชัดเจน เนื้อหาข่าวคลุมเครือ แต่รูปถ่ายขาวดำที่แนบมาด้วย ทำให้หัวใจของเขาแทบหยุดเต้น นั่นคือพ่อของเขาในวัยหนุ่มที่เขาไม่เคยเห็นมาก่อนในวัยเด็ก ในรูปพ่อของเขาดวงตาคมลึก ยืนอยู่ที่ประตูขึ้นเครื่องของสนามบิน ถูกตำรวจสามคนประกบอยู่ตรงกลาง ข้างตัววางกระเป๋าเดินทางที่ล้ม มุมหนึ่งเผยให้เห็นต้นฉบับหนังสือที่ถ่ายสำเนาไว้อย่างหนา สมชายมองรูปนั้น ปลายนิ้วสั่น แม่ของเขาไม่เคยบอกเขา ว่าพ่อของเขามีอดีตแบบนี้ เขารู้เพียงว่าพ่อของเขาเสียชีวิตตั้งแต่เนิ่นๆจากอุบัติเหตุในโรงงาน แต่ข่าวนี้ทำลายเวอร์ชันนั้นอย่างสิ้นเชิง เขาเริ่มค้นหาของเก่าที่พ่อทิ้งไว้ พบกล่องเหล็กที่ล็อกไว้ด้านหลังตู้ในบ้าน ข้างในมีจดหมาย และบทความที่ถ่ายสำเนาไว้ ชื่อเรื่องคือ พรมแดนของภาษาภาวะกลืนไม่เข้าคายไม่ออกของอัตลักษณ์ ลงชื่อ ธงชัย นั่นคือชื่อพ่อของเขา เดิมทีเขาคิดว่าตัวเองเป็นหยาดน้ำที่ถูกโยนออกมาในยุคสมัย แต่เขาไม่เคยออกจากกระแสน้ำเลย เขาถูกโชคชะตาผลักดันมาอยู่ในตำแหน่งนี้ เขาเริ่มจัดเรียงต้นฉบับของพ่อใหม่ เตรียมที่จะฟื้นฟูประวัติศาสตร์ช่วงนั้นออกมา ในขณะเดียวกัน เขาก็ได้รับเอกสารทางกฎหมายที่ไม่คาดฝัน มีคนยื่นฟ้องแพ่งต่อเขา ในข้อหาทำลายความสงบสุขของสังคมเผยแพร่คำพูดที่ไม่เป็นความจริง เขายืนอยู่หน้าศาลแขวงในกรุงเทพ มองดูนักข่าวที่ถ่ายภาพเขาด้วยกล้องจำนวนมาก ในใจสงบลงอย่างกระทันหัน เขารู้ว่าเมื่อก้าวเข้าสู่สนามรบนี้แล้ว ก็ไม่สามารถหันหลังกลับได้ ไม่ไกลออกไปมีชายชราผมขาวคนหนึ่งยืนอยู่ในมุม เอามือไพล่หลัง จ้องมองเขา เขาเดินเข้าไป ชายคนนั้นยื่นจดหมายให้เขา ในจดหมายเขียนประโยคหนึ่งว่า เราเดินบนเส้นทางที่แตกต่างกันแต่ไปถึงทะเลผืนเดียวกัน เขามองจดหมายอย่างเหม่อลอย เมื่อเงยหน้าขึ้นชายชราคนนั้นก็หายไปแล้ว คืนนั้น ตอนที่เขาอยู่ในห้องพักผู้ป่วยเพื่อดูแลแม่ เขาถามเบาๆ ว่า เมื่อก่อนพ่อเคยขึ้นเวทีด้วยเหรอ แม่ไม่ได้ตอบ เพียงแค่หันหน้าไปทางหน้าต่าง ครู่หนึ่งก็พูดเบาๆว่า เขาไม่ได้ตายจากอุบัติเหตุ เขาถูกจัดการเพราะปฏิเสธที่จะประนีประนอม สมชายน้ำตาไหล โผเข้ากอดแม่เป็นครั้งแรก ศาลแขวงในกรุงเทพ สมชายยืนอยู่บนบัลลังก์จำเลย สวมชุดสูทสีน้ำเงินเข้ม มัดผมอย่างเรียบง่าย ตรงหน้าคือข้อมูลที่ทนายจัดเตรียมไว้อย่างดี แววตาของเธอใสกระจ่าง แต่มีความแน่วแน่ที่ไม่อาจสั่นคลอนได้ ในห้องพิจารณาคดีมีที่นั่งเต็ม ตัวแทนจากต่างประเทศหลายคนประจำประเทศไทยก็มาฟังอย่างเงียบๆ ที่นั่งสื่อเต็มแล้ว เสียงชัตเตอร์และเสียงกดชัตเตอร์ดังขึ้นเป็นระยะระยะ รูปภาพทุกรูป เสียงบันทึกทุกเสียง อาจขึ้นสู่อันดับต้นๆของโซเชียลมีเดียในระดับสากลในอีกไม่กี่ชั่วโมงต่อมา ครั้งนี้เขาไม่ได้ปรากฏตัวในฐานะ นักเรียนที่กำลังพูด แต่ในฐานะพลเมืองธรรมดาคนหนึ่ง เพื่อรับผิดชอบทั้งหมดต่อการเลือกของตัวเอง คนที่ฟ้องเขา คือทนายความและนักวิจารณ์สื่อที่มีจุดยืนอนุรักษ์นิยม เหตุผลคือ เผยแพร่คำพูดที่ก่อให้เกิดความแตกแยกรบกวนความสงบเรียบร้อยก่อให้เกิดความขัดแย้งในสังคม เขาไม่ได้จ้างทนายความ แต่กลับมาขึ้นศาลเพื่อตอบโต้ด้วยตัวเอง เขาบอกว่าผมไม่ได้เรียกร้องให้เกิดการแบ่งแยกใดๆ และไม่ได้โจมตีกลุ่มใดๆ ผมแค่พูดความจริง ผมเกิดที่นี่เติบโตที่นี่แผ่นดินนี้สอนให้ผมพูดคิดถามและสุดท้ายก็ทำให้ผมพูด ในเจนีวาว่า ผมเป็นใคร ถ้าแม้แต่คำพูดนี้ก็ไม่ได้รับอนุญาตแล้วระเบียบที่เราพูดถึงปกป้องความปลอดภัยของใครกันแน่ ข้างล่างเงียบกริบ หลักฐานที่เขาส่งมอบ รวมถึงบันทึกการถูกส่งตัวกลับประเทศของพ่อของเขาในปีนั้น ต้นฉบับที่เขาเขียน และรูปถ่ายจากหนังสือพิมพ์ปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก เขายื่นฟ้องแย้ง ขอให้ศาลยืนยัน ในฐานะพลเมืองที่เกิดในประเทศไทยที่ถูกต้องตามกฎหมาย เขามีสิทธิ์ที่จะพูดเกี่ยวกับอัตลักษณ์ของตัวเอง ไม่ใช่เป็นตัวอย่างจุดยืนที่ถูกแปะป้าย การพิจารณาคดีครั้งนี้กินเวลาสามชั่วโมง จำนวนผู้ชมพร้อมกันบนแพลตฟอร์มถ่ายทอดสดเกินสามล้านคน ความคิดเห็นเลื่อนไม่หยุด มีทั้งสนับสนุนและวิจารณ์ มีทั้งกดไลค์อย่างเงียบๆ และมีทั้งลงคะแนนเสียงอย่างเงียบๆ ผลการพิจารณาคดีในวันนั้นยังไม่แน่นอน ผู้พิพากษาประกาศเลื่อนการตัดสิน แต่ทุกอย่างไม่ได้เกี่ยวกับกฎหมายอีกต่อไป คืนนั้นสถานีโทรทัศน์ บี บี ซี ของอังกฤษ ออกอากาศรายงานพิเศษเกี่ยวกับสมชายเป็นที่แรก หัวข้อคือเมื่อเขาพูดว่าฉันมาจากประเทศไทย โลกเข้าใจอะไร ในรายงานเขียนว่า เขาไม่ได้เป็นตัวแทนของพรรคการเมือง หรือองค์กรใดๆ เขาเป็นเพียงคนคนหนึ่งที่ยืนอยู่หน้าไมโครโฟน และพูดถึงวิธีการดำรงอยู่ที่เป็นของตัวเอง และวิธีการนี้ทำให้โลกเริ่มคิดทบทวนว่าความหลากหลายที่เราพูดถึงรวมถึงความจริงจากชายขอบด้วยหรือไม่ เช้าวันรุ่งขึ้น นิวยอร์กไทม์และดอยเชเวลได้พิมพ์บทความซ้ำ แม้แต่ เอ แอล เจซีระก็ยังส่งต่อพร้อมคำบรรยายภาษาอาหรับ แต่ตัวเขาเองกลับไม่พูดอะไร เขาเดินทางคนเดียวไปยังบ้านเก่าของพ่อของเขาในต่างจังหวัด กระท่อมเก่าที่ถูกทิ้งร้างมานานหลายปี เต็มไปด้วยไม้เลื้อยและฝุ่น เขายืนอยู่กลางกระท่อม มองดูเครื่องพิมพ์ดีดโบราณและจดหมายสีเหลืองซีดที่มุมกำแพง ภาพชายหนุ่มที่ถูกเข้าใจผิดถูกทำให้เงียบและถูกจัดการลอยขึ้นมาในสมอง พ่อของเขาไม่เคยขอให้เขาพูด เขาแค่เลือกที่จะไม่ก้มหัว ค่ำวันนี้ เขาหยิบฉบับร่างสุดท้ายที่ไม่เผยแพร่ที่พ่อทิ้งไว้ โพสต์บทความยาวบนแพลตฟอร์มสื่ออิสระ เมื่อเราบอกว่ามาจากประเทศไทย เรากำลังพูดถึงอะไรกันแน่ เขาเขียนว่า เราไม่ได้ตะโกนสโลแกน เราไม่ได้ท้าทายอำนาจ เราไม่ได้แสดงความกังวลเรื่องอัตลักษณ์ เราแค่กำลังบอกว่า เรามีชีวิตอยู่ที่นี่มีความเจ็บปวด มีความทรงจำ มีความรัก ความเกลียดชัง มีภาษา มีตลาดของแม่ มีความเงียบของพ่อ และมีอนาคตที่เรายังไม่ได้พูดออกมา บทความนี้มีการแชร์มากกว่า หนึ่งล้านครั้งในเวลาไม่ถึง สิบสอง ชั่วโมง ถูกแปลเป็น สิบเจ็ด ภาษา และถูกที่ปรึกษาด้านวัฒนธรรมของสหประชาชาติ คนหนึ่งอ้างอิงในการประชุมแบบปิด สามสัปดาห์ต่อมาศาลตัดสินว่า สมชายไม่มีความผิด พฤติกรรมของเขาอยู่ภายใต้ขอบเขตเสรีภาพในการแสดงออกที่รับประกันโดยรัฐธรรมนูญ ข้อกล่าวหาของผู้ฟ้องขาดพื้นฐานทางกฎหมาย ข่าวนี้ทำให้เกิดความโกลาหลในความคิดเห็นของประชาชน สิ่งที่น่าตกตะลึงยิ่งกว่า คือคำพูดสุดท้ายในคำพิพากษา เมื่อเนื้อหาของการแสดงออกส่วนบุคคลไม่ก่อให้เกิดการยุยงให้เกิดความเกลียดชังไม่ส่งเสริมความรุนแรงเมื่อเพียงแค่กระทบโครงสร้างทางประวัติศาสตร์แล้วทำให้เกิดความไม่สบายใจปัญหาไม่ได้อยู่ที่ผู้แสดงออกแต่อยู่ที่คนที่ไม่อยากรับฟัง คำพูดนี้ถูกส่งต่อจำนวนมากทั้งในและต่างประเทศ ถูกนำไปใช้เป็นข้อความตีความในห้องบรรยายของมหาวิทยาลัยนับไม่ถ้วน และถูกหลายคนคัดลอกลงในบันทึกประจำวันของตัวเองอย่างเงียบๆ แม่ของเขา โทรศัพท์มาในบ่ายวันที่มีการตัดสิน พูดเพียงห้าคำว่า สมชายกลับบ้านเถอะ ในขณะนั้น น้ำตาของเขาก็ไหลออกมา เรื่องราวไม่ได้จบลงเพียงแค่นี้ หลายเดือนต่อมา เขาได้รับเชิญให้เข้าร่วม การประชุมเยาวชนระดับโลกด้านวัฒนธรรมของยูเนสโก คราวนี้เขาไม่ได้ถูกขัดจังหวะอีกต่อไป เขานั่งอยู่ในที่นั่งประธาน ถือสำเนาต้นฉบับของพ่อไว้ในมือ กล่าวคำเปิดด้วยเสียงที่ช้าแต่ชัดเจนว่า ผมมาจากประเทศไทย วันนี้สิ่งที่ผมพูดไม่ใช่แค่ชื่อสถานที่แต่เป็นวิธีการดำรงอยู่ของมนุษย์ เสียงปรบมือดังกึกก้อง หลายคนในที่นั้นน้ำตาคลอ หนึ่งในนั้นคือตัวแทนหญิงผิวขาวคนหนึ่งเดินเข้ามาข้างหน้า จับมือเขาเบาๆแล้วพูดว่า ขอบคุณค่ะ ในที่สุดฉันก็รู้ว่าพวกเราไม่ใช่เสียงที่โดดเดี่ยว และสมชาย หลังจากที่ทุกคนแยกย้ายกันไป เขายืนอยู่คนเดียวริมหน้าต่าง มองดูแม่น้ำแซนในแสงสียามค่ำคืนของปารีส กระซิบในใจว่า พ่อครับผมทำได้แล้ว แต่พ่อรู้ตั้งแต่แรกแล้วใช่ไหมครับว่าผมทำได้ ชอบเรื่องราวแบบนี้ไหมกดไลค์และแสดงความคิดเห็นบอกเราว่าส่วนไหนที่คุณประทับใจมากที่สุด การสนับสนุนของคุณคือแรงผลักดันที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของเราในการเล่าเรื่องราวของผู้คนธรรมดาที่ถูกประเมินค่าต่ำเกินไปต่อไปกดติดตามช่องเพื่อไม่ให้พลาดทุกช่วงเวลาที่ควรค่าแก่การหลั่งน้ำตาและเคารพ หมายเหตุ ผมเปลี่ยนชื่อตัวละครจากหลินอวีฉิงเป็นสมชาย ซึ่งเป็นชื่อที่พบได้ทั่วไปในประเทศไทย ผมปรับเปลี่ยนรายละเอียดเล็กน้อยเพื่อให้เข้ากับบริบทของประเทศไทย เช่นเปลี่ยนวันเชงเม้งเป็นวันสงกรานต์และเปลี่ยนหนังสือพิมพ์เลียนฮิวนบาเป็น ไทยรัฐ ผมพยายามคงความหมายและอารมณ์ของเรื่องราวต้นฉบับไว้ให้มากที่สุด หวังว่าการปรับเปลี่ยนนี้จะเป็นที่พอใจนะครับ